การปฏิบัติ ภาวนา เมื่อเรามีสติ อยู่ที่จิต ของเราอยู่เสมอ จิตนี้มันก็เป็นธาตุที่ รับรู้อารมณ์ เป็นธาตุธรรมชาติ ที่รับรู้อารมณ์ เมื่อรับรู้อารมณ์แล้ว เกิดความรู้สึกยินดี ยินร้าย หรือมีความเกลียดกลัว รักชังต่างๆ ก็เกิดดับ แต่เมื่อ มีอารมณ์เข้าไปสู่ใจอีกสู่จิตอีก จิตที่ยังมีความหลงอยู่เนี่ยก็ ตัวกิเลสครอบงำก็จะปรุงแต่งไป เข้าใจว่ามีตัวมีตนมีสัตว์บุคคลเราเขา ก็จะปรุงแต่ง ยินดีก็ปรุงแต่งอยากจะได้มากขึ้นอีก อยากจะมีอยากจะเป็นอีก เพลินยินดีอยู่ใน อารมณ์นั้นๆยินร้ายก็ไม่อยากจะพบอยากจะเจออีก อยากให้สิ่งที่ไม่ชอบหมดไป ก็เป็นตัณหาเป็นอุปทาน จิตจึงวิ่งกับอารมณ์อย่างนี้เสมอแหละ ในการปฏิบัติมาฝึกจิตเนี่ย เมื่อจิตรู้เท่าทันในอารมณ์ ที่เข้ามา หลวงพ่อชาท่านเปรียบเทียบน่าฟังว่าถ้าเราอยู่ในบ้าน เราเป็นเจ้าของบ้าน มี ห้องรับแขกแต่มีเก้าอี้ตัวเดียว เจ้าของบ้านนั้นนั่งอยู่ ที่เก้าอี้ตัวนั้น แขกที่เข้ามา ในบ้านก็จะไม่มีที่นั่งไม่มีเก้าอี้นั่ง นะเปรียบเทียบก็เหมือนว่า จิต มีสติ รักษาอยู่ อารมณ์ก็เหมือนกับเป็นแขก ที่มาเยือนจิตใจของเราชั่วคราว อารมณ์นั้นก็ไม่สามารถเข้าไปสู่ใจได้ เพราะสติของเรามีอยู่รักษาใจ อันนี้สำคัญ ถ้าเราไม่ทำอย่างนี้ไม่ระมัดระวังไม่มีสติอย่างนี้ ไม่ได้สำรวมระวัง จิตเราก็จะวิ่งไปกับอารมณ์ทั้งหลายอยู่เสมอทั้งวัน เราต้องระวัง เฝ้าดู ก็ระมัดระวังใจ เมื่อเราดูใจของเราจะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนเราก็ดูใจ มันรับรู้อารมณ์แล้วก็จะวิ่งละยินดียินร้ายอยู่อย่างนี้ นี่ถ้าเรามีสติก็จะมาฝึกจิตของเราไม่ให้ยินดีไม่ยินร้าย ตรงที่จิตเราไม่ยินดีแล้วก็ไม่ยินร้ายอยู่ตรงกลางๆมีสติปัญญา เห็นความเกิดดับของความรู้สึกในใจ ตรงนี้เป็นทางที่เราจะได้ เห็นธรรมะ เห็นธรรมะ ว่าความรู้สึกที่ยินดีขนาดไหนมันก็เกิดดับ ความรู้สึกที่ยินร้ายมันก็เกิดดับ แต่ว่า จิตที่หลงก็จะเป็นเรายินดี เป็นเราที่ยินร้าย ก็มันมีตัวตนอยู่ตลอด มีตัวตนตลอด เข้าใจอย่างนั้น แต่ว่าธรรมะทั้งหลายหรือธรรมทั้งหลายเกิดเพราะเหตุ ความยินดีความยินร้ายก็มาจากเหตุปัจจัย เหตุปัจจัยหมดความยินดียินร้ายก็ดับไปด้วย นี่พระสารีบุตรพระเถระเจ้าฟังธรรมจากท่านพระอัสสชิเถระ ก็เข้าใจเลยว่าทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นไปตามเหตุตามปัจจัย เกิดดับไม่มีตัวตน จิตท่านเห็นชัดไม่มีตัวตน แต่ในเริ่มต้นเนี่ยเราก็ ยังมีตัวตนอยู่ละ นะ เราก็เข้าใจว่าผู้ที่รู้น่ะเป็นตัวเราแหละ ความรู้สึกยินดียินร้ายแต่เราก็มีสติพิจารณาไม่แน่ไม่เที่ยงก็รักษาจิตเอาไว้ แล้วก็อย่างผู้รู้นั้นก็เป็นเรา ก็ไม่เป็นไรให้รู้สึกอย่างนี้ไปก่อนนะ ต่อมาก็จะมีปัญญาขึ้นนะผู้ที่รู้นั่นน่ะ เราก็ปล่อยไปอีกก็เกิดดับเหมือนกัน เขารู้แล้วก็เกิดดับไป แต่เราผู้รู้เป็นเรามันก็เป็นตัวตน ไอ้ที่หลงเป็นเราก็คือเป็นตัวตน แท้จริงไอ้ที่เราหลงที่จิตหลงก็เป็นเรื่องของอวิชชาปรุงแต่ง จิตที่รู้ก็เกิดจากวิชา ศีลสมาธิปัญญาเกิดวิชาขึ้นมานั่นเองอ่ะ ถ้าสุดท้ายก็เป็นธรรมสักแต่ว่าธรรม ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาเนี่ย มันจะมาลงตรงนี้ อันนี้ละเอียดมาก แต่ในเบื้องต้นนี่แหละ เมื่อเราดูจิตเนี่ยเราจะดูว่าจิตมันหลงอะไร มันยินดีอะไรยินร้ายอะไร จะมันยินดีในรูป ร่างกายของเรา ที่แข็งแรง นะ โดยที่เราไม่รู้สึกตัวเลยที่ร่างกายที่เราแข็งแรงอยู่นี่แหละ เราเดินอยู่ด้วยความคล่องแคล่วแข็งแรงมันก็มีความยินดีอยู่นะสอนอยู่นะ เรานั่งสบายก็มีความยินดีอยู่ จะเดินจะเดินจะนั่งจะนอนก็ไม่มีอะไรขัดข้อง เรามีความสุข แต่เราไม่ได้พิจารณา ว่ามันไม่เที่ยง พอมันเกิดขัดข้องขึ้นมาระบบประสาทมีปัญหาขึ้นมา สมองมีปัญหาตีบตันเข้ามา ประสาทในสมองมีปัญหาเราถึงรู้ว่าร่างกายมันเคลื่อนไหวไม่ได้ แล้วเรามีโรคภัยไข้เจ็บมันก็เจ็บปวดเราเคลื่อนไหวไม่สะดวก ก็เห็นว่ามันเป็นทุกข์ เมื่อก่อนมันก็หลงอยู่ไม่รู้ว่ามันหลง หลงอยู่ในความสุขนั่นแหละแต่พอทุกข์ขึ้นมา ก็ รู้จักแหละ ก็กลายเป็นว่าเราเป็นคนทุกข์ ถ้ามีสติปัญญาก็รู้ว่าอันนี้เป็นธรรมชาติของสังขาร ที่มันเปลี่ยนแปลงไปตามเหตุตามปัจจัย อันนี้เป็นธรรมชาติว่าเราก็มีความยินดี อยู่ในร่างกายอย่างเช่นฟันอยู่ใน ปากของเราเรามองฟันของเรามันก็ขาว สะอาดมันก็งาม เราก็ไม่ได้เคยพิจารณาความจริงว่ามันงามจริงไหม เป็นความรู้สึกเห็นอย่างนั้นนะ จิตมันหลงไป เห็นสิ่งที่ไม่งามเข้าใจว่างามเนี่ยมันหลงไปนะ เมื่อสติ ของเราเนี่ยเราก็ต้องสอนจิตของเรามันไม่ใช่นะ มันไม่ใช่งามอย่างนั้นนะเออ เอาถอนฟันมาสักซี่หนึ่ง เอาเอาลงไปในแก้วน้ำสะอาดสะอาดมันสกปรกไหมเนี่ย ฟันนี่คลุกเคล้าไปกับน้ำลายน้ำเสลด หรือบางทีก็มีน้ำเลือดด้วย ยามที่ฟันมีปัญหา อาหารหวานอาหารคาวอาหารเผ็ด ต่างๆมันเข้าไปอยู่ในปากแล้วนะ แล้วมันจะงามไหมเนี่ย สิ่งปฏิกูลมันก็ ก็กลัวอยู่นะฟันก็กลัวสิ่งปฏิกูล ถ้าเราไม่แปรงปล่อยเอาไว้นะ ฉันปลาฉันเนื้อเข้าไปแล้ว รับประทานไปแล้วมันก็เป็นไงก็ มันก็เริ่มเปลี่ยนสภาพมีกลิ่นมาอีก เพราะสิ่งเหล่านี้มันก็ไปจับอยู่ในซอกฟันก็มีกลิ่นขึ้นมา ที่ไม่พึงประสงค์ เพราะฉะนั้นดูแล้วก็มันก็ไม่งาม เราก็ต้องสอนจิตของเรา ถ้ามีความรู้สึกว่ามันงามก็มันไม่แน่นะ มันจะงามจริงไหม ค้นคว้าพิจารณา เห็นว่าไม่งามจิตก็เลยสงบลงไป เป็นสมาธิ จะเห็นผมว่างามก็พิจารณาอีก เห็นขนเล็บฟันหนังพิจารณา ถ้าพิจารณายังไม่ได้ก็คิดไปเลยว่าถ้ามันตายลงไป นะ หมดลมหายใจไปเดี๋ยวนี้ เลือดมันก็ไม่เดินแล้ว มันลมมันไม่มี มันก็ค่อยๆพองขึ้นพองขึ้น ธาตุไฟไม่มีมันก็เย็นเฉียบเลย เย็นที่เราไม่อยากจะไปแตะโดนละ ไม่อยากแตะต้อง ไอ้ที่ยังแตะต้องได้อยู่ในตัวเราเองก็เหมือนกันนะ เพราะมันมีธาตุไฟ ถ้ามันไม่มีธาตุไฟแล้วมันเย็น เราจับต้องสะดุ้งละ มันเย็นแบบ ไม่เหมือนกับ เป็นไม้เป็นหินอะไรมันยังเย็นมันก็รู้จักก็ธรรมดานะ แต่คนเราเนี่ยที่มันไม่มีธาตุไฟมันเย็นแบบ เอ่อ จับแล้วเราจะสะดุ้งเพราะก่อนเราไม่อยากจะเป็นแบบนี้ นั่นขาดธาตุไฟขาดความอบอุ่น ร่างกายมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปทีละน้อยละน้อยจนบวม เขียวบวมแล้วก็ เน่าเปื่อยผุพังแต่เมื่อได้นอนชอนชัย เราก็พิจารณาไปใช้ความคิดกันเลยในเบื้องต้น ปัญญาเกิดจากความคิด ไปค่อยๆคิดไปเรื่อยๆ ตรงตางามก็เป็นหนอนอยู่เต็มตรงนั้น เราดึงออกมาลอกหนังมาข้างในก็เต็มเบิดหนอน ถ้าเราเคยเห็นคนตาย ตกน้ำตายบางอะไรบางเห็นไหมหนอนมันเกิดขึ้นมา เต็มไปหมด ในร่างกาย แบคทีเรียทำการย่อยสลายก็ส่งกลิ่น ซึ่งไม่น่าจะดมได้เลย นะ ของปฏิกูลละ งั้นคนตายไปแล้วก็ต้องเอาไปเผา เอาไปฌาปนกิจต้องเอาไปเผา เพราะว่า เก็บเอาไว้เป็นเชื้อโรค เชื้อโรคมันจะเกิดขึ้นต้องเผาทำลายไปแหละ เพราะฉะนั้นคนเราเนี่ย เกิดมาก็ต้องตาย ตายแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปไม่สวยไม่งามไม่ได้เป็นอสุภะความไม่งาม เราใช้ความคิดไป จนว่าถ้าเกิดไปทิ้งไว้ในป่าช้าเนี่ยสัตว์มันก็กัดกิน ในที่สุดมันก็เนื้อมันก็หลุดออกไปแล้วแต่โครงกระดูกโครงกระดูกก็ เอ็นมันร้อยรัดอยู่ มันไม่มีไม่มีเอ็นร้อยรัดแล้วก็เกินกลาดไป ย่อยสลายกลายเป็นดินไป มาพิจารณาอีก พิจารณาไปเที่ยวมึงแล้วจิตยังไม่สงบก็กลับมาใหม่ อีกรอบหนึ่งพิจารณาทำนองเดียวกัน พิจารณากลับไปกลับมาอนุโลมปฏิโลม อย่างนี้จนจิตของเรามันก็สงบขึ้นสบาย รู้สึกมันสบายมันปลอดโปร่งโล่งใจสบาย จะกำหนดรู้ลมหายใจก็กำหนดได้ง่ายๆละมันไม่ขัดข้องละ ทีแรกมันขัดมันข้อง กับความยินดีที่มันเกิดขึ้นในใจเนี่ย รูปที่เราเห็นมันชอบใจนี่แหละ เราต้องมาคลี่คลายออกให้ได้ ว่ามันไม่งามอย่างที่เรารู้สึกเนี่ย พอเกิดขึ้นมาเราก็รู้สึกมาอย่างนั้นนะเป็นธรรมชาติมันนะ อันนี้เราก็ต้องมาทวนกระแสความรู้สึกของใจคือการดูจิตใจก็จะมาแก้ไขว่าใจเราติดขัดข้องอะไร แต่ถ้าเราดูใจแล้วแล้วแล้วเช่นเราเกิดยินดี เห็นว่างามก็มีสติรู้เท่าทันความยินดีว่างามนั่น มันก็ไม่ต้องอธิบายมากแล้วมันก็นิ่ง เราก็ดูจิตของเราได้ มันยินร้ายเราก็ดูจิตยินร้ายกับสติกลับมา นิ่งอีกเราก็ดูได้ไม่ต้องไปพิจารณาอะไร นี่คือดูจิต ให้มีสติอยู่ตรง กลางๆนี่ไว้ดูจิตไม่ยินดีไม่ยินร้าย ไม่ยินดีไปไม่แน่ไม่เที่ยงนะ ยินร้ายก็บอกไม่แน่ไม่เที่ยงนะจิตเขาก็หยุด เขาเชื่อฟังเขาหยุด ก็ไม่ต้องอธิบายอะไรเขาว่าที่ยินดีมันไม่งามยังไงไม่ต้องอธิบายแล้วจิตเขาฟังเชื่อฟังก็ใช้ได้แล้ว ผมเคย ฟังหลวงปู่ชาท่านเทศอบรม โยมคนหนึ่งแล้วนะ ท่านก็ให้ปิดโบสถ์เทศเฉพาะ โยมคนนั้นน่ะผมไม่ได้นั่งฟังแล้วนะ ติดตามหลวงปู่ไปเทศที่อุโบสถ นะปกติเราก็จะพิจารณาอธิบายให้จิตมันยอมรับแหละแต่วันนั้นหลวงปู่เทวถ้า จิตเขาฟังแล้วบอกไม่แน่ไม่เที่ยงบอกไม่งาม เขาก็หยุดก็ใช้ได้แล้ว แค่จิตเขาไม่หลง ไม่หลงไปในความยินดีหรือยินร้ายเลยนะ นี่เราดูจิตเพ่งจิตของเรา จะรู้สึกว่าอารมณ์ที่เกิดความรู้สึกยินดียินร้ายความรู้สึกโกรธรักชังเกลียดกลัว มันไม่แน่ไม่เที่ยงเท่านั้นไม่ใช่เรานะมีสติไว้ ทำอย่างนี้มากๆเลย ถ้ากจิตเราอยู่ตรง กลางๆไม่ยินดีแล้วก็ไม่ยินร้าย เป็นทางปฏิบัติที่ถูกต้อง เป็นทางปฏิบัติที่ให้ผลได้เร็ว เราก็สำรวมระวังในการฉัน ให้พอดีไม่มากนัก นะ การนอนให้พอดีไม่ให้มากเกินไปจนมันมึนมันซึมมันเซ่อไป ถ้ามันน้อยไปก็มันจะง่วงเหงาหอนอน มากเกินไป ให้พอดีพอดีประมาณสักห้าชั่วโมงนะ ห้าชั่วโมงครึ่ง ถ้าเรามีกำลังสมาธิดีๆก็สี่ชั่วโมงได้ แต่จะไม่ได้ตลอดไป ก็ผ่อนลงมาหน่อย พยายามฝึกอย่างนั้น เมื่อเราพยายามฝึกอย่างนี้ บ่อยๆ ทำอยู่เสมอเนี่ยสติ อารมณ์ที่จะเข้ามาเราก็รู้จักสินะมันก็ไม่สามารถมานั่งในเก้าอี้ของเจ้าของบ้านได้แล้วเพราะสติเราอยู่แล้ว เรารู้เท่าทันในอารมณ์ เพราะฉะนั้นการมีสติมากๆเป็นธรรมที่สำคัญ เราจะ เป็นพระตื่นมาแล้วจะทำกิจวัตรต่างๆก็มีสติเดินบิณฑบาตรับบาตรกวาดตาด การขบการฉันมีสติมีสำรวมระวังพูดน้อยๆพูดเสียงเบาๆ ไม่กระเลิกเฮฮา ปรารภความเพียร เรายินดีอยู่ในที่วิเวก พยายามทำ เพราะอะไรเพราะว่า ชีวิตไม่แน่นอนแล้วนะ ถ้าเราตั้งไว้ถ้าอายุสักแปดสิบเราจะต้องเสียชีวิตตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ ถ้าเราสี่สิบมันก็มาครึ่งหนึ่งละ ถ้าเราสามสิบก็เหลืออีกห้าสิบมันน้อยลงไปทุกวันทุกวันทุกวัน ไม่นานนะ เราก็มองเด้อ เราจะอยู่ไม่นานในโลกนี้นะ นะไม่ได้อยู่ตลอด เราอยู่ที่ไหนในโลกนี้ก็ตามเราไม่ได้อยู่ตลอด เราก็ต้องคิดพิจารณาว่า ถ้าเป็นอย่างนี้เราต้องพยายาม เรียนรู้ธรรมะละ ให้เข้าใจ ให้ชัดเจนในใจของเรานะให้เห็นเป็น ความจริงให้ได้ หาที่พึ่งในใจของเราให้ได้ ให้มีความมั่นใจอุ่นใจ ให้ได้ นะ ในความดีของเราเพียงการทำวัด เช้าทำวัดเย็นอย่างนี้เข้าถึงพระพุทธเจ้าเป็นบุญของเราอย่างมาก ที่สุด ได้สรรเสริญ พระศาสดาผู้มีบารมี หาประมาณไม่ได้ สรรเสริญพระธรรมสรรเสริญพระสงฆ์ เราได้ทำจิตให้นิ่งอันนี้ต้องคนมี บุญบารมีถึงจะทำได้นะ ผู้ที่มีโอกาสอุปสมบทจึงมีโอกาสเวลาปฏิบัติได้มาก ในความเมตตาจากญาติโยมที่ เสียสละทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการ แต่ก็ไม่ใช่ว่าญาติโยมจะเข้าถึงไม่ได้ แต่ว่าญาติโยมมีภาระหน้าที่ แต่ถ้า มันพยายามฝึกอบรมมันก็ได้ ตอนผมยังไม่ได้บวชก็ฝึกแบบนี้นะ ทำวัดเช้าทำวัดเย็นนั่งสมาธิ ฟังธรรมสนใจ นะจนจิตสงบอ่ะ โดยไม่คาดฝันละจิตสงบนิ่งกายเบาจิตเบา เห็นทุกๆอย่างเป็นสมมติจิตมันเหมือนกับ เกิดปิติใจเห็นวิมุตติขึ้นมาเนี่ยมันก็เกิดขึ้นได้เป็นฆราวาส ทุกอย่างเป็นสมมติมันใจมันก็เกิดว่างขึ้น เป็นญาณเกิดขึ้นปัญญาเกิดขึ้น เห็นสรรพสิ่งมันก็เกิดดับ เห็นคนทั้งโลกมันเหมือนกับว่าติดอยู่ใน ในคุกใบใหญ่ของความแก่เจ็บตาย เราอยากจะออกให้พ้นไป เป็น จิตที่เป็นอุเบกขาก็ เกิดขึ้นมา เนี่ยเวลาเข้าใจในธรรมะนะมันอัศจรรย์นะนะ เพราะฉะนั้นธรรมะเป็นของอัศจรรย์แท้ๆคำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ย เรามีโอกาสดีอ่ะ ที่จะฝึกจิตอย่างนี้ให้พยายามตั้งใจ พยายามฝึกพยายามมีสติดูจิตดูใจของเราสำรวมระวัง ทำอย่างสม่ำเสมอไม่ขาดในอบรมจิตวันหนึ่งเราก็เข้าใจธรรมะ ให้เราหมั่นศึกษาหมั่นอบรมจิต วันนี้ก็เป็นวันที่ หนึ่งกันยายนแล้ว การเข้าพรรษาของพระภิกษุก็ผ่านมาแล้ว นะ นี่สองเดือนแล้วเนี่ยในแค่เดือนเดียวนั้น ก็จะออก ใกล้ออกพรรษาแล้ว ก็ขอให้ตั้งใจตอนนี้ใกล้ฟังแปลเป็นภาษาอังกฤษ